สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ Ford Everest รุ่นตกแต่งพิเศษนะครับ เป็น Ford Everest Sport Special Edition นะครับ ซึ่งเป็นการนำรุ่น Sport Package มาตกแต่งพิเศษนะครับ เปิดตัวแล้วก็จำหน่ายนะครับ เดือนนี้นะครับ เดือนมีนา 2568 นะครับทำมาด้วยกัน 2 สีนะครับ รุ่นนี้นะครับ ราคาเปิดจำหน่ายนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,619,000 บาทนะครับ สีมีด้วยกัน 2 สีนะครับ ก็คือสีขาวมุกกับสีบรอนเงินนะครับ สีขาวมุกจะบวกค่าสีไป 12,000 บาทนะครับ รุ่นนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาดเดียวนะครับ คือดีเซล 2.0 ลิตรนะครับ แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะครับ เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ พร้อมกับระบบ manual นะครับ ปุ่มบวกลบเกียร์นะครับ รุ่นนี้จะไม่ได้ทำ 4 wheel นะครับ มีแค่ระบบขับ 2 อย่างเดียวเท่านั้นนะครับสเปครอบๆคันเนี่ยอะไรที่มันเพิ่มเติมบ้างนะครับ เดี๋ยวผม พาชมรอบๆคันนะครับว่า Sport Special Edition รุ่นนี้นะครับ มีอะไรที่ตกแต่งพิเศษไปบ้างนะครับ ไปชมกันครับ ผมเพิ่มเติมเรื่องขนาดเครื่องยนต์ เล็กน้อยนะครับ รุ่นนี้นะครับ เครื่องยนต์เนี่ย 2.0 เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบเดี่ยวนะครับ เนื่องจากว่า Ford เนี่ยในเครื่องยนต์ 2.0 เนี่ยมีทั้งเทอร์โบเดี่ยวแล้วก็เทอร์โบคู่นะครับ เทอร์โบคู่เนี่ยจะอยู่ตั้งแต่รุ่นไทเทเนียมนะครับขึ้นไปนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับ เครื่องยนต์ 2.0 เทอร์โบเดี่ยวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันตั้งแต่ กระจังหน้านะครับ กระจังหน้าเนี่ยจะเป็นสีดำเงานะครับ สีดำเงา ทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะ สีดำเงานะครับ แล้วก็ ไฟตัดหมอกตรงนี้นะฮะ กรอบตรงนี้ก็จะเป็นสีดำเงานะครับ ไฟตัดหมอกเป็น LED นะครับ แล้วก็ไฟหน้าก็เป็น LED นะครับ ไฟสี่แคมตรงนี้นะครับสำหรับไฟวิ่งกลางวันเนี่ยก็เป็น LED ไฟเลี้ยวนะครับจะอยู่ในโคมเดียวกับไฟหน้าเลยนะครับ ระบบไฟหน้านะครับเป็นระบบออโต้นะครับ อัตโนมัติ แล้วก็รุ่นนี้ยังได้ไฟเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะมาด้วยนะครับ ตัวฝากระโปรงหน้าเนี่ยจะได้ตัวอักษรอะคริลิกที่คำว่า Everest นะครับ สี ดำมาด้วยนะครับแล้วก็ ด้านล่างของกันชนหน้าเนี่ยก็จะเป็นสี ดำนะครับ อันนี้ผมขยับมาให้ดู ใกล้ๆนะครับนี่ฮะว่ามันเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับ ของกระจังหน้านะครับ แล้วก็ตัวฝากระโปรงหน้าเนี่ยจะมีอะคริลิกคำว่า Everest ด้วยนะครับ แล้วก็นี่ฮะตรงกันชนหน้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำเงานะครับ ไปดูด้านข้างกันครับด้านข้างเนี่ย นี่ครับ ล้อนี่ครับสิ่งที่เปลี่ยนเลยนะครับจาก Everest ใน สปอร์ตตัวแพ็กเกจนะครับที่อัปเกรดแล้วก็เปลี่ยนแปลงนะครับก็จะเป็นล้อขนาด 20 นิ้วนะครับเป็นสี ดำด้านนะครับแล้วก็มีตัวสีแดงตัดตรงนี้นะครับ แล้วก็ขนาดของล้อเนี่ยเป็นขนาด 20 นิ้วนะครับยางจะเป็นยางของ Goodyear นะครับขนาดของยาง 255 55 นะครับ R20 นะครับ หรือว่า ถ้าเข้าใจง่ายๆนะครับก็คือตัวนี้ เป็นล้อลายของรถกระบะ รุ่น Stormtrak นั่นเองนะครับนำล้อและก็ลายรุ่นนั้นนะครับมาใส่ใน Everest รุ่นนี้นะครับ นี่ครับ ด้านข้างนะครับตรงแก้มข้างนะครับก็จะ สีดำเงานะครับตรงนี้จะเป็นดำด้าน บันไดข้างจะเป็นสีดำนะครับ สีดำล้วนเลยนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นไทเทเนียมเนี่ยตรงขอบๆตรงนี้จะเป็นสีเงินแต่รุ่นนี้จะเป็นสี ดำ ด้านนะครับแล้วก็มีร่องระบายน้ำนะครับ เวลาเราเหยียบเนี่ยมันก็ไม่ลื่นนะครับ กระจกมองข้างนะครับจะเป็นสี ดำนะครับ ถึงรถจะเป็นสีบรอนเงินกระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับก็จะอยู่ที่กระจกมองข้างเลยด้านนี้จะเป็นกล้อง360องศานะครับ ตัวมือเปิดประตูนะครับจะเป็นสีดำเงานะครับ ดำเงา ดำเงานะครับแล้วก็นี่ฮะล้อ มาดู ด้านหลังนะครับ จะมีคำว่าสปอร์ตตรงฝาเปิดด้านท้ายนะครับ รุ่นนี้นะครับจะได้เป็นฝาเปิด ไฟฟ้านะครับ แต่ว่าในรุ่น Next Gen เนี่ยจะไม่มีตัว click sensor แล้วนะครับตัว click sensor ที่ใช้ เท้าเปิดเนี่ย ไม่มีแล้วถูกตัดออกไปนะครับแต่ก็ยังใช้กุญแจเปิดได้แล้วก็สวิตช์เปิดตรง ท้ายแล้วก็สวิตช์เปิดที่อยู่ภายในรถนะครับ ตัวไฟท้ายนะครับนี่จะติดหมดเลยนะครับเป็นไฟ LED แบบสปอร์ตเลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์4จุดนะครับนี่ครับ ตัวนี้จะเป็นที่ปัดน้ำฝนด้านหลังแล้วก็จะมีตัวฉีดน้ำนะครับแล้วก็ไฟเบรกด้านหลังมาให้นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันครับ เพราะว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงหรือว่าเพิ่มเติมครับ ที่ชัดที่สุดเลยก็คือนี่ฮะล้อกับ ตัวสติ๊กเกอร์ฮะ wrap เป็นสติ๊กเกอร์ wrap หลังคา สีดำนะครับ เป็นงานของ 3M นะครับ ซึ่ง มีใบรับประกันมาจากโรงงาน ของ Ford เลยนะครับนี่ฮะ เป็น wrap หลังคาดำนะฮะ ทั้งหมดนะครับข้างบนจะเป็นหลังคาดำแล้วก็เสา A เสา B อะไรพวกนี้ครับ เป็นหลังคาดำแล้วก็มาถึงตรงนี้นะครับตัด สีดำเป็นเส้นตรงไปกับสปอยเลอร์หลังนะครับตรงส่วนนี้ไม่ได้ติดนะครับ นี่ เพิ่มเติมอีกนิดนึงครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าของรุ่นนี้นะครับ ลืมแจ้งไปนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้าของรุ่นนี้จะมีทั้งหมด4จุดนะครับ คือนี่ฮะฝั่งนี้ซ้ายขวาแล้วก็ ตรงนี้นะครับตรงนี้มันจะเป็นสีดำมองเผินๆเนี่ยอาจจะไม่เห็นว่ามีเซ็นเซอร์อยู่นะครับ แล้วก็ตรงกระจกหน้าจะมีกล้องนะครับกล้องเรดาร์ แล้วก็ ที่ปัดน้ำฝนนะครับรุ่นนี้จะเป็นแบบ ออโต้นะครับ เดี๋ยวไปดู ภายในกันครับ ภายในของรุ่นนี้นะครับตรงนี้แผงประตูเนี่ยจะบุนุ่มเห็นไหมฮะบุนุ่มตรงนี้บุนุ่มนะครับตรงนี้จะเป็นโครเมียมนะครับ ตัว เปิดประตูปลดล็อกประตูนะครับเปิดฝาถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับ กระจกออโต้4บานนะครับ ตัวปรับองศาภายในของกระจกนะครับนี่ครับ เบาะไฟฟ้านะครับจะได้เป็นไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับแล้วก็ ตัวพับเบาะของแถวที่3รุ่นนี้ไม่ได้เป็นไฟฟ้านะครับจะเป็นไฟฟ้าแค่คู่หน้าอย่างเดียวนะครับนี่ ปรับเลื่อนหน้าหลังนะครับขึ้นลงแล้วก็ตัว พิงหลังส่วนตัวนี้เป็นตัวด้านหลังนะครับเป็นไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ เบาะจะเป็นเบาะหนังนะครับนี่ เบาะหนังแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวที่ ตรงที่ก้นเรานั่งแล้วก็ตัวพิงหลังเนี่ยจะเป็นแบบ ฉลุมีร่องระบายอากาศเล็กน้อยนะครับ ไฟหน้านะครับเป็นแบบ ออโต้นะครับนี่ เป็นแบบออโต้นะครับมีตัวปรับเพิ่มแสงลดแสงของมาตรวัดและก็หน้าจอนะครับเพื่อไม่ให้แยงตาเวลาที่เราขับตอนกลางคืนนะครับแล้วก็กรณีที่เรา มีผู้โดยสารหลายท่านนะครับหรือบรรทุกของหนักเนี่ยเราหน้าเชิดเราสามารถกดไฟได้นะครับนี่ไฟตัดหมอกหน้าแล้วก็ไฟคู่หลังนะครับ แล้วก็ตัวนี้สวิตช์เปิดปิดฝาท้ายนะครับ ตัวนี้เป็นช่องวางแก้วนะครับนี่ฮะเป็นการเก็บซ่อนแบบนี้นะครับ ก็ทำให้เราไม่เกะกะเวลาเก็บซ่อนเข้าไปนะครับ พวงมาลัยเป็นหุ้มหนังนะครับพวงมาลัยเป็นไฟฟ้านะครับ แล้วก็ผมเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งครับกุญแจจะเป็นแบบนี้นะครับกุญแจจะเป็น รีโมทนะครับเป็นแบบ keyless นะครับเป็นปุ่ม start นะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นหุ้มหนังนะครับเดี๋ยวสตาร์ทรถแล้วก็ผมให้ดูภายใน อันนี้ยังอยู่ในโหมดของขนส่งอยู่นะครับเนื่องจากว่าเป็นรถ ใหม่ก็จะเป็นจากโรงงานก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับฟังก์ชันบางฟังก์ชันเนี่ยก็ยังใช้ไม่ได้หมดแต่ว่าเดี๋ยวผมรีวิวบางอย่างที่เปิดให้ดูได้นะครับ เกียร์นะครับเป็นอัตโนมัติ6 speed นะพร้อมเกียร์พร้อมปุ่มบวกลบตรงนี้นะครับนี่ฮะ สามารถปรับเล่น manual ได้นะครับเบรกมือเป็นไฟฟ้านะครับ ในรุ่นใหม่ที่เป็นมาตรฐาน Euro 5 ใหม่เนี่ยครับก็จะมีนี่ครับ เป็น auto start stop นะครับแล้วก็รุ่นนี้จะได้โหมดการขับขี่นี่ครับ4โหมดการขับขี่นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็น ปุ่ม ESP นะครับกันลื่นนะครับ จุดวางแก้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นที่เท้าแขนนะครับก็จะมีช่องเก็บของแล้วก็ตัว power outlet 12 โวลต์ให้ 1 จุด นะฮะตัวแท่นชาร์จนะครับเป็นแบบไร้สายแล้วก็ด้านในจะมีพอร์ต Type A แล้วก็ Type C มาให้นะครับ จอคอนโซลกลางนะครับขนาด 12 นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับแบบไร้สายด้วยนะครับรองรับ Ford Connect นะครับ Ford Pass นะครับ Ford Pass นะครับ สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะครับควบคุมรถได้นะครับ ดูข้อมูลต่างๆเบื้องต้นจากโทรศัพท์ผ่านแอปพลิเคชันของ Ford ได้นะครับแล้วก็มีระบบช่วยโทร ฉุกเฉินให้ด้วยนะครับ มาตรวัดนะครับหลังพวงมาลัยเนี่ยเป็นแบบดิจิตอล 100% นะฮะขนาด 8 นิ้วนะครับนี่ไฟเลี้ยวจะอยู่ฝั่งด้านขวามือแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนจะอยู่ฝั่ง ซ้ายมือนะครับนี่ฮะพวงมาลัยนะครับเป็นแบบ multifunction นะครับ รุ่นนี้นะครับก็จะได้ระบบตัวนี้ครับ lane keeping นะช่วยรักษารถให้หนุนอยู่ในช่องทางนะครับแล้วก็ตัว Cruise Control นะครับ Adaptive Cruise Control นะครับ นี่ครับนี่ระบบความปลอดภัยต่างๆเนี่ยได้มาอย่างครบเลยทีเดียวนะครับ กระจกมองหลังนะครับจะเป็นแบบตัดแสงนะครับแล้วก็ตรงนี้จะมี จุด เสียบของพอร์ต USB มาให้ด้วยเวลาที่เรา ซื้อกล้องบันทึกหน้ามาเนี่ยเราสามารถเสียบได้เลยไม่ต้องเดินสายให้ยุ่งยากเลยนะครับ ด้านบนนะครับ นี่ครับไฟส่องแผนที่ไฟคู่หน้าจะเป็น LED นะครับ อันนี้จะเป็นเก็บแว่นตานะครับแล้วก็ ด้านหลังเนี่ยแอร์ก็จะมีอยู่ด้านหลังเดี๋ยวผมเปิด ให้ดูด้านหลังนะครับตอนนี้ดูด้านหน้าไปก่อนนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะมีตัว กล่องเก็บของอยู่คอนโซลเนี่ยด้านบน1จุดแล้วก็ ด้านล่างอันนี้อีก1จุด นะครับ ส่วนไฟตรงนี้จะบอกสถานะการทำงานของ ถุงลมนิรภัยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอ๋อตรงนี้นะครับฝากระโปรงหน้ามันเปิดด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายของคนขับ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเบาะด้านหลังกันนะครับ ของรุ่นนี้ นี่ ด้านหลังนะครับก็จะมีจุดพอร์ตของ Type A แล้วก็ Type C ให้อย่างละหนึ่งจุดนะครับแล้วก็ตัวปรับพัดลมของผู้โดยสารแถวด้านหลังเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ Ford Everest นะครับเบาะจะเป็นการเลื่อนนะครับสไลด์เข้าออกแบบนี้นะครับเป็นการเลื่อนสไลด์เข้าออก นะครับแล้วก็ตัวพับ เพื่อเดินขึ้นแถว3เนี่ยเป็นการ อยู่ตรงที่หัวเบาะนะครับดึงขึ้นนะครับดึงขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็ดันไปเลยนะครับแบบนี้นะฮะเพราะว่าเป็นการสไลด์นะครับ มาดูฝาท้ายไฟฟ้านะครับนี่สวิตช์จะอยู่ด้านนี้นะครับ ไฟฟ้ามีระบบป้องกันการหนีบนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ รุ่นนี้เบาะ ที่3เนี่ยยังไม่ได้เป็นไฟฟ้านะครับ เบาะแถวที่3เป็นไฟฟ้าตั้งแต่รุ่นไทเทเนียมขึ้นไปนะครับ ด้านหลังก็จะมีไฟส่องด้านหลังให้นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ตัว power outlet 2 โวลต์ก็ยังมีมาให้ด้านหลังอีก1จุดนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็ยังสามารถเปิด เก็บของได้ด้วยนะครับส่วนนี้แล้วก็ตรงนี้จะเป็น แม่แรงสำหรับขันยางอะไหล่นะครับยางอะไหล่จะถูกซ่อนไว้ ด้านล่างนี้นะครับด้านล่าง นี้นะครับเวลาไขเนี่ยจุดที่ไขยางอะไหล่เนี่ย จะอยู่ตรงนี้นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับเป็นการดึงขึ้นแล้วก็ ขันแบบนี้นะขันหมุนนะครับหมุน ขันลงนะครับ ตัวนี้สามารถเปิด ตัวนี้ มันจะถูก ตัด ออกนะตัว เกี่ยวที่ดันตรงนี้ในรุ่นนี้จะไม่มีนะครับ ดึงเบาะกลับมานิดนึงครับ หลังขออนุญาตปิด แล้วก็รุ่นนี้นะครับสามารถใช้กุญแจนะครับ กด เปิดกระจกได้ด้วยนะครับ เปิดกระจกระบายอากาศได้นะครับ แล้วก็เราสามารถใช้โทรศัพท์เนี่ย เชื่อมต่อ Ford Pass เนี่ยใช้สตาร์ทรถ แล้วก็ดับเครื่องยนต์ได้จาก โทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ และนี่ก็เป็น Ford Everest Sport รุ่น Special Edition นะครับ รุ่นตกแต่งพิเศษนะครับ ซึ่งเปิดตัวแล้วก็จำหน่ายเดือนมีนาคม 2568 นี้เองนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ โปรโมชั่นต่างๆ แคมเปญของรุ่นนี้ก็รบกวนทัก inbox หรือว่าโทรมาสอบถามได้นะครับ เนื่องจากว่า โปรโมชั่นเนี่ยครับมันจะมีการเปลี่ยนแปลง บางทีเนี่ยบางทีก็ต่อเดือนหรือบางทีเป็นบางไตรมาสมีการเปลี่ยนแปลง อยู่บ่อยครั้งนะครับ บางทีอัตราดอกเบี้ยเปลี่ยนหรือว่าส่วนลดเปลี่ยนนะครับ ก็เลยอย่ารบกวนลูกค้านะครับ ทักมาสอบถาม ดีกว่านะครับ ผมจะได้ตอบณเวลานั้นได้เลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สอบถามมาทาง LINE ก็ได้หรือว่าโทรมาก็ได้เดี๋ยวผมจะขึ้น QR code ของ LINE ไว้ให้นะครับ